สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้ลง ลักดำไว้นะเพื่อนสมาชิก เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาอีกองค์หนึ่งนะองค์นี้ เอามาให้ เพื่อนสมาชิกได้รับชมกัน เป็นองค์ที่ จัดว่า เป็นองค์ครูนะเป็นองค์อาจารย์ใหญ่นะ ให้เราได้เจาะได้หักได้พิสูจน์องค์นี้พ่อใหญ่มหาก็เจาะ เอาขมิ้นลงแล้วนะเพื่อนสมาชิก เจาะเอาขมิ้นลงก็ปรากฏว่า เหลืองนะองค์นี้ไม่แดงนะ จะเหลืองจะแดงก็ ยังไม่เป็นข้อพิสูจน์นะ ว่าเป็น พระแท้หรือไม่เป็นพระแท้แต่ว่า ถ้าเพื่อนสมาชิกอยากทราบนะอยากทราบประการใดเนี่ย พ่อใหญ่มหาทำไว้เยอะมากเลยนะ จะไม่ขอกล่าวซ้ำความเดิมนะ ครูตียมประวาย ได้บอกว่ามีทั้งหมด 22 23 สีเนี่ยพ่อใหญ่มหาเอามาพิสูจน์ให้ดูเลยนะเพื่อนสมาชิก สีน้ำนมสีจำปีสีงาช้างสีดินดิบ สีน้ำข้าวสีก้านมะลิแห้งสีขี้เถ้าสีลานสีมะกอกสุกสีแตกลายสังคโลก สี เมล็ดพิกุลแห้งสี เหลืองขมิ้นนะสีเหลืองฟักทองสีนมข้นสีแตกมันปู สีมะกอกสุกเนี่ย ซึ่งสีต่างๆพวกนี้ พ่อใหญ่มหานำวัสดุนั้นๆเนี่ยมาเทียบให้ดูเลยนะ มาเทียบให้ดูว่า สีพระสมเด็จกับ สีธรรมชาติที่กล่าวมาเมื่อกี้ ใกล้เคียงกันแบบไหน ถ้าท่านอยากดูท่านเสิร์ชหาได้ ในช่องมหาส่องพระบ้านนะเพื่อนสมาชิกอันนี้ด้วยความเคารพนะ หรือท่านอยากรู้ว่าที่พระมหาพูดมาเจาะพระหักพระ เอาเนื้อพระไปสแกนค่าหามวลสารหาความเก่าหาอายุเนี่ย ท่านก็ไปเสิร์ชดูได้นะท่านอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยต้มน้ำร้อนเนี่ย ก็ต้มให้เห็นเลย <laughs> เอาแช่น้ำอุ่นก็แช่เห็นเลยนะเอา น้ำส้มสายชูมาล้างก็ล้างให้เห็นเลยนะ เอาขมิ้นลงก็ลงให้เห็นเลยเอาแม่เหล็กมาดูดก็ดูดให้เห็นเลยนะ ในช่องนี้แหละช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละนะท่านก็ search ดูเอานะมีเป็นหมื่นคลิปนะ พ่อใหญ่มหาไม่ได้ คือที่ทำเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้ไปขายพระไม่ได้ปล่อยพระไม่ได้ เป็นกรรมการตัดสินพระนะเป็นคนธรรมดานี่แหละเพียงแค่ว่าเรา เราก็มีงานประจำนะเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เราว่างเราอยากรู้เราอยากสะสมเราอยากแสวงหาเราอยากมา เห็นแล้วก็มาครอบครองสักองค์สององค์แค่นั้นแหละ คิดอย่างนั้นหวังอย่างนั้นสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนาคาถาสิริบัญชรทุกวัน20 กว่าปีมาเนี่ย หวังแรกๆก็อยากได้สักองค์ แต่พอได้องค์หนึ่งองค์สองมาองค์สามมาจนบัดเนี้ย มีไม่ถึงร้อยนะ <laughs> มีประมาณสัก60 องค์ได้นะเพื่อนสมาชิกนะ60ไม่50 60ประมาณเนี้ยเพื่อนสมาชิก มีไม่เยอะหรอกนะแต่ไม่สวยนะ หักหน้าแหว่งหลังเว้ากลางยุบย่นย่อหดเหี่ยว โอเรียกว่าโยหน้าเอียงหลังอยู่นั่นแหละแต่ละองค์นะ ก็อย่างนี้แหละพระแท้นะแต่ว่ามี เพื่อนท่านหนึ่งนะ ลักษณะการถามของท่านนี่มันพ่อใหญ่มหาว่าจะเป็นคนอายุ90นะ ถามว่าพระพ่อใหญ่มหานำมาลงนี่ไม่สวย ราคาไม่กี่บาทสู้ของท่านไม่ได้ของท่านนี่สวยมากราคาเป็นล้านจ่ายเงินล้านจริงๆมีเงินจริงๆบอกที่มาที่ไปของเงิน <laughs> ถ่ายคลิปเงินยื่น พ่อใหญ่มหาตัวเป็นเกียรติมากนะที่ระดับท่านนะ มาดูพ่อใหญ่มหานะ ต้องขอบคุณนะต้องขอบคุณท่านพี่มากที่ท่านคงเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือท่านคงเป็นเศรษฐีหรือท่านคงมีเงินนะท่านถึงได้กล่าวแค่นั้น ท่านบอกว่า มีอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ยไม่ต้องมาลงอะนะ อายเขาท่านว่าอย่างนั้นนะ ต้องขอบคุณท่านพี่นะคืออันนี้ก็ไม่ถือว่าเกรียนมานะ ท่านพูดด้วยเหตุด้วยผล อ่านดูแล้วฟังดูแล้วก็เหตุผลในของท่านนะ เหตุผลในของท่านพ่อใหญ่มหาถือว่ามีประโยชน์ท่านนำมาตอบนะก็เลยนำมาตอบนะ ประการแรกก็คือ โดนมาเยอะแล้วนะคนอย่างพี่นะ <laughs> ไอ้พวกเศรษฐีคหบดีผู้มั่งมี ตำแหน่งทั้งหลายเนี่ยโดนเซียนหลอกมาเยอะแล้วนะขึ้นลงขึ้นศาลกันนี่เป็นคดีความต้องไปจุดธูปดอกเดียวขอขมาหน้า <laughs> จุดธูปดอกเดียวขอขมา นั่นน่ะ ก็มีมาให้เห็นแล้วนะ ฟ้องร้องกันแบบเป็นคดีความกันนี่ก็เยอะแยะมากมายนะก็เพราะคนอย่างพี่เนี่ยนะ ดังนั้น คือจะไม่พูดเยอะนะถ้าหากว่าพูดเยอะไปก็จะซ้ำความเดิมท่านอยากรู้เรื่องอะไรท่านไปเสิร์ชดูได้ในช่องมหาส่องพระบ้านนะ ก็เอาเป็นว่า หนึ่ง คนจะมีพระแท้เนี่ยหนึ่งท่านปฏิเสธไม่ได้เราต้องมีเงินนะมีเงินแน่นอน พระแท้เนี่ย พระแท้นี่ถ้าหากว่าท่าน ท่านมีเงินน่ะท่านก็ได้แหละแต่ว่า ถ้าเราไม่มีเงินแต่เรามีองค์ความรู้อ่ะเพื่อนสมาชิกเรามีองค์ความรู้ นะเรามีบุญบารมี2 ใน 3ท่านได้แน่นอนนะไม่แพงพระแท้ไม่แพง หนึ่งท่านไม่มีเงินเนี่ยแต่ว่าท่านมีองค์ความรู้นะมีองค์ความรู้แล้วท่านก็มีบุญบารมี ท่านได้แน่นอนนะ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือ คนมีเงินนะแต่ไม่มีองค์ความรู้นะ ไม่มีองค์ความรู้บารมีก็มีแหละนะแต่ว่าองค์ความรู้นี่สำคัญปัญญานะเพื่อนสมาชิกองค์ความรู้เนี่ย พุทธเจ้าเราเนี่ยเอาปัญญามาลำดับแรกเลยนะ ปัญญาเนี่ย คือนั่งสมาธิก็นั่งแหละนะ ดีแหละประเสริฐแหละเป็นหนทางแห่งความดับทุกข์แหละนั่งสมาธิแต่ว่าเป็นลักษณะของพวกฤาษี เป็นลักษณะของ ปุโรหิตพราหมณ์ นะในสมัยก่อนนั่งสมาธิแต่ว่าท่านจะเพ่ง ท่านจะได้ฌาน ได้ฌานจริงนะแต่เสื่อมจากฌานได้นะ แต่ไม่บรรลุนะ แต่ที่พระเจ้าเรายกย่องนี่คือท่านต้องมีปัญญาพิจารณาวิปัสสนา ปัญญาวิปัสสนากรรมฐาน4อย่างเนี่ยก็คือกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ตัวปัญญาเนี่ยทำให้เราบรรลุอรหันต์ได้เพื่อนสมาชิก <laughs> นะ คือท่านแยกแยะนะท่านแยกแยะด้วยสุตตมยปัญญาจิตตมยปัญญาภาวนามยปัญญาเนี่ยสามปัญญาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้เห็นจริง รู้เลยว่าท่านพี่เนี่ย นะต้องให้เกียรติพี่เพราะว่าพี่อุตส่าห์มาดูช่องที่แบบไม่มีใครรู้จัก <laughs> แล้วมาคอมเมนต์มาพูดคุยแล้วถือว่าสุดยอดแล้วนะ ท่านพี่มีเงินจริงอะนะ แล้วท่านพี่ก็มีอดีตก็คงเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ลักษณะการพูดของท่านนี่นะ แต่ การมีเงินน่ะท่านต้องมีองค์ความรู้ด้วยนะมีองค์ความรู้ต้องมีบุญบารมีด้วย นะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะ ดังนั้นนี่พระแท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงอย่างพ่อใหญ่มหาหรือเพื่อนสมาชิกท่านใดเนี่ย ได้ครอบครองพระแท้เนี่ยก็ไม่ได้มีเงินล้านเหมือนท่านพี่ไม่ได้เอาเงินล้านซื้อนะแต่ว่าอาจจะหลายหมื่นหลายแสนแต่ว่า ล้านก็แบบคงมีบ้างแต่ว่าคงไม่เยอะนะ พวกเราชาวบ้านโอ้โหเอาเงิน ที่ไหนมาเป็นล้านใช่ไหม แล้ว พ่อใหญ่มหาก็ไม่เชื่อหรอกว่า ยื่นเงินให้กัน20 ล้านมัดละล้าน20มัดแล้วก็ยื่นพระสมเด็จให้กันนะ ถ่ายรูปเนี่ยอันนี้คอนเทนต์ทั้งนั้นแหละการตลาดนะคนมีปัญญาแยกแยะต้องวิเคราะห์นะ พวกเราอย่าไปตื่นข่าวอย่าไปแบบเห็นเขาลงอย่างนั้นแล้วโอ้โหเฮกันแบบโอ้โหตื่นเต้น เขายื่นพระปลอมให้กันกับหน้ากองเงิน20มัดเนี่ยพระนั้นเป็นพระแท้ทันทีนะหรือเซียนเนี่ยจับพระองค์ไหนขึ้นมาไลฟ์สดนี่แล้วก็ลง YouTube คนดูเป็นหมื่นเป็นแสนนี่พระแท้ทันทีนะ พระนั้นมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ย นะ ดังนั้นที่พ่อใหญ่มหา มาตอบท่านพี่เนี่ยถือว่าให้เกียรติมากเลยนะเพราะว่า ลักษณะการพูดของท่านพี่ก็มีเหตุผลก็ไม่ถึงกับเกรียนมานะ เป็นคนยุค 90 แหละนะ ก็สรุป ก็ บอกพี่ว่า พระสมเด็จเนี่ย ไม่จำเป็นต้องซื้อมาแพงนะแล้วไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนที่พี่บอกนะ ไม่จำเป็นต้องสวยหรอกครับสวย สวยๆนี่ฝีมือทั้งนั้นนะโดน ต้มกันมาเนี่ยพี่อะ หรือพวกเศรษฐีคหบดี เรียกว่านายพลนายพันแม่ทัพทั้งหลายเนี่ย นะก็คงจะ โดนกันมาเยอะนะ โดนกันมาเยอะ ดังนั้นก็ ควรระวังนะพวกเรา ศึกษาพระสมเด็จเนี่ย สวดมนต์ไหว้พระพิจารณาหวังแท้สักองค์ได้มานี่ก็อย่าเอาพระที่เรามีที่คอนี่ไปให้ใครดู ศึกษาวิเคราะห์แยกแยะตนเองนะ อันนี้พ่อใหญ่มหาพูดจาก องค์ความรู้ที่เราได้มาที่เราประสบมาแล้วก็ มาบอกมาเล่า สู่ เพื่อนๆฟังนะ อันนี้ถือว่าเรามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นะครับอย่างองค์นี้ เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกได้ดูว่าลงรัก ดำ ปิดทองไว้นะด้านหน้า ด้านหลัง เห็นไหมครับด้านข้าง ดูความเป็นธรรมชาติดูลักเขาก็จะเป็นลักแบบ ไม่เรียบตึงไม่มันวาวลักโบราณนะ ก็จะ ยุบย่นย่อแยกแตกร้าวรานก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ นะ แล้วเราดูกล้องขยาย ไปด้วยกันนะ จริงเท็จประการใดเนี่ยอยู่ที่ปัญญาของเราแต่ละคนแล้วนะเพื่อนสมาชิกนะ พ่อใหญ่มหาก็นำพระมาก็จะไม่ได้ชี้จุดบอกตำหนิแล้วก็ ขายพระ บอกเบอร์โทรอย่างที่ บางช่องก็ทำกันนะเพื่อนสมาชิกเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ ขายพระนะ แค่ศึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆด้วยองค์ความรู้ที่มีนะอย่างเงี้ยเราดูลักดำเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก เนี่ยลักดำเขาจะไม่เรียบตึงหรอกครับเขาก็จะเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนผิวดวงจันทร์เนี่ยขยุกขยิกอย่างเงี้ยขยแยกขยนอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มีทองคำเปลวติดทองคำเปลวก็ คือทองคำเขาก็ไม่สีเหลืองสุกแล้วก็จะกลายเป็นสีแดงไปแล้ว การที่ทองคำกลายเป็นสีแดงนี่บ่งบอกถึงเก่านาน ผ่านแดดผ่านฝนมานานนะ อย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับดู ความเป็นธรรมชาติของเขานะดูสีพระดูเนื้อพระนะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูด้านในเห็นไหมครับดูเนื้อพระ เนี่ยเนื้อ ชั้นนอกหลุด ยุบแตกออกไป เป็นพระในยุคปลายยุคปลายก็150 ปีเพื่อนๆเห็นไหมครับ วัตถุ โบราณ150 ปีหนึ่งชิ้นเนี่ยควรจะเป็นยังไงแล้วก็พิจารณาเองนะเนี่ย เม็ดดำเห็นไหมครับเม็ดดำเนี่ยก็เม็ดแดงเนี่ย คราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูนะ เราเห็นรอยยุบ เราเห็นรอยยุบนี่ เราเห็นเม็ดพระธาตุเห็นไหม ใสเป็นแก้วนะเม็ดพระธาตุนี่ รอยยุบรอยแยกรอยปีรอยแตก เพื่อนสมาชิกถามพระมหาก็ตอบไปแล้วนะหีบเหล็ก <laughs> พระสมเด็จในหีบเหล็กนะเยอะแยะมากมายแต่มันเยอะเยอะเกินนะ สื่อหลักสื่อรองสื่อโซเชียลออกมาตีแผ่กันเยอะนะสมเด็จ เป็นหีบนะ นายพลนายพันแม่ทัพนายกองขึ้นมาเป็นสื่อกันแบบโอ้น่าตื่นเต้นนะ แต่จริงเท็จประการใดก็อยู่ที่ปัญญาเราอย่างที่บอกนะ เราจะตรัสรู้เราจะข้าม เหตุพวกนี้ไปได้ด้วยปัญญาของเรานะเพื่อนสมาชิกเนี่ย นี่คือด้านหน้านะพอมาดูด้านหลัง เนี่ยดูด้านหลังโอ้โหดู คราบดูคราบ น้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับนี่เราจะเห็น เส้นเนี่ยเส้นรอยปูไต่ เลือนลางบางๆเบาๆนะ รอยปูไต่นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ลักดำนะ ลักดำเขาไม่เรียบตึงนะเพื่อนสมาชิกก็จะมีเนี่ยนี่มีร่องรอย เนี่ยการยุบการแยกการปีการแตกออกมาประมาณนี้นะ แล้วก็มาดูด้านข้างเนี่ยดูด้านข้าง เราดูด้านข้างเราดูดีๆนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย มีบ่อน้ำตาไหมครับ เนี่ยบ่อน้ำตา เป็นธรรมชาติไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย ดูรอยยุบดูรอยแยกของเขาเป็นธรรมชาตินะบ่อน้ำตาเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติ ดูความเก่าเขา150 ปีนะ เนี่ย150 ปีต้องเป็นอย่างนี้นะ นี่คือด้านข้างนะ เราดูทุกมุมนะเพื่อนสมาชิก ดูทุกมุม เราเห็นเม็ดนี้นะ เม็ดนี้เหมือนกับเม็ดข้าวสารเลยนะเป็นเม็ดพระธาตุนะนี่เม็ดแดง เนี่ยเม็ดแดงนะ พระสมกอกำแพงเลยครับเม็ดแดง เราดูทุกจุดนะ ดูทุกจุด บ่อน้ำตาผิวดวงจันทร์นี่งดงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิกเป็นธรรมชาติ นี่เราเห็นเม็ดนี้นะ คล้ายกับเม็ดหยกนะ หยกเหลืองนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ฝังอยู่ด้านในเนื้อพระเลยนะ แล้วก็มี เม็ดหยกเขียวหยกเหลืองหยกเขียวด้วยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยหยกเขียวด้วยนะเนี่ย ฝังอยู่ในเนื้อพระนะ งดงาม เพื่อนสมาชิก ดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พยมหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ